สวัสดีครับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์ครับวันนี้จะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นรถยนต์ใหม่มากเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับ Mitsubishi Mirage สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะฮะคันนี้กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนประมาณ ห้าหกพัน นะครับติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์ สองหมื่น บาทคนค้ำหนึ่งคนนะครับผ่อน ห้าหกพัน นะครับใครสนใจรถยนต์คันนี้ก็ติดต่อมาเลยนะครับตามเบอร์โทรเลยศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยนะครับเสี่ยโต้งฟรีดาวน์ยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี Mitsubishi Mirage นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้านะฮะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะฮะใหม่มากนะครับ อ่าเหมือนรถบนโชว์รูมเลยครับอันนี้รถนะครับมือสองนะครับเลขไมล์สี่หมื่น มีโลโก้นะครับมิราจนะครับตัวหนังสือที่ดำนะครับอยู่ที่ฝากระโปรงหน้านะฮะกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าฮาโลเจนสเกิร์ตแต่งรอบคันโคตรสวยนะครับ มีล้อแม็ก วี ไอ พี นะครับยางโคตรใหม่นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบขอบสิบห้านะครับ อ่ามีกระจก มองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับฟิล์มกรองแสงรอบคันคิ้วกันสาดรอบคันสเกิร์ตแต่งนะครับจาก โรงงานเลยนะฮะ Mitsubishi Mirage นะครับดูบ้านท้ายนะฮะโคตรสวยครับนี่ฮะ นี่เลยครับมาจากโรงงานครับ ดูนะครับใหม่มากนะครับโคตรใหม่ครับ มีกลิ่นใหม่อยู่เลยครับกลิ่นรถป้ายแดงครับ นี่ฮะ นะครับชุดปลายยางครับยังอยู่เลยครับ ปกติเลย สนใจคันนี้ครับง่ายๆนะครับติดต่อมาเลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามนะครับผมเสี่ยโต้งนะครับฟรีดาวน์นะครับหรือหรือร้านโต้งรถสวยนะครับจะหารถสวยมาให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีนะครับโคตรใหม่ครับมีแคปล่านะครับตรงนี้ด้วยฮะ นะครับโคตรใหม่ครับนี่ฮะ แทบไม่ได้ใช้เลยครับเลขไมล์สี่หมื่นครับใหม่มากครับ กุญแจรีโมทครับ พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับมีสองจุดนะฮะนี่ฮะ กุญแจรีโมทครับเลขไมล์สี่หมื่นครับ นะครับจอทัชสกรีนนะฮะ เกียร์ออโต้ครับ นี่ครับมีเชื่อมต่อบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ว่ากันไปนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับคุยกันได้ในรถนะฮะนี่ครับโคตรใหม่นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมาใหม่ๆเลยนะครับใครติดแบ็คลิสต์อยากได้รถเหมือนป้ายแดงนะครับคันนี้มาเลยยี่สิบเอ็ดนะฮะรถแค่สองปีสามปีเองนะฮะติดต่อเข้ามาเลยศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ไม่ติดแบ็คลิสต์ฟรีดาวน์ผ่อนห้าหกพันติดแบ็คลิสต์ดาวน์ สองหมื่น บาทผ่อนห้าหกพันมาเลยสวัสดีครับ